สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาประเด็นที่ว่าโควิดจะมีระลอก 2 หรือไม่ เราดูกราฟ Set Index กันนะครับ ว่ากราฟมันจะสามารถทำนายวิเคราะห์ หรือว่าจะชี้ทางความเป็นไปได้ในอนาคตหรือเปล่านะครับมาเปิดหน้ากราฟกันนะครับ กราฟผมใช้โปรแกรมเป็นโปรแกรม eFinance นะครับ เหมือนที่ทำสอนไปเนาะ ดู time frame ใหญ่เลย time frame week นะครับ time frame week นะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือ อยู่ในจุดค่อนข้างซุ่มเสี่ยงนะครับ คือกราฟมันจะสะท้อนเข้ากับสถานการณ์แทบทุกอย่างในโลกนี้เลยนะ เหมือน ตอนช่วงโควิดเนี่ยเห็นไหมพอกราฟเนี่ยมันทำทรงจะเป็นหน้าลงก่อนเหตุการณ์โควิดจะมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นพวก Elliott Wave หรือว่าใครเล่นกราฟเทคนิคเก่งๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าก่อนช่วงโควิดมานะครับ กราฟมันทำ ลงมานานมากๆนะครับ คือใน time frame ใหญ่นะครับ time frame ใหญ่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น time frame month นะครับ ผมเคยวิเคราะห์ตั้งไว้ Time frame month เนี่ย กราฟมันจะ บอกว่าครบ คลื่น 5 ของอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ใครเล่น Elliott Wave ใครรู้ Elliott Wave นะครับ ก็จะ get นะฮะ ตรงนี้นะครับ เหมือนกราฟมันจะครบ loop 5 ของอะไรบางอย่างนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เกิดbearish divergence เกิดขึ้นนะครับ ไม่ต้อง Elliott Wave ก็ได้คุณดู bearish เนี่ยเห็นไหม bearish เนี่ยมันฟ้องมาตั้งนานแล้วว่าเฮ้ยมันพร้อมที่จะลงนะครับพอเกิด ถ้าเกิดซูมใน time frame ย่อยอีกก็จะเห็นเป็นพวก triangle ABC อะไรพวกนี้ช่างมันนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับกราฟจะทำนายอนาคตได้เสมอนะครับ กราฟจะบอกเสมอว่าเอ้ยมันกำลังจะลงนะ มันกำลังจะขึ้นนะครับ และในช่วง โควิดนะครับ มาโฟกัสตามหัวข้อนี้กันนะครับ โควิดจะกลับมารอบ2หรือไม่เราใช้กราฟทำนายอนาคตกันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าตอนนี้แม้แต่กราฟเองก็ยังอยู่ในจุดที่ซุ่มเสี่ยงว่ามันจะเกิดระลอก2หรือไม่ นะครับ จริงๆ ตรงนี้กราฟบอกเลยนะครับ ผมจะอธิบายเรื่องทฤษฎี Elliott Wave ไปนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่ได้เรียนก็ฟังไว้เป็นความรู้นะครับ ผมมั่นใจว่าคุณทุกๆคนสามารถเอาความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นทฤษฎี Elliott Wave ในการวิเคราะห์นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ผมจะตี Fibo นะจาก wave นี้มา wave นี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ราคาที่มันดีดขึ้นมานะครับ ราคาชุดราคาที่มันดีดขึ้นมาเนี่ย มันถึงตรงที่ 61.8% พอดีเป๊ะ นะครับ ตรงนี้แหละคือจุดซุ่มเสี่ยงว่า โควิดระลอก2เนี่ยมันจะกลับมาหรือเปล่า นะครับ เพราะกราฟเนี่ยมันเป๊ะจนเกินไปนะครับ มันเป๊ะชนิดที่ว่าโห ดูยากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากมันขึ้นไปถึง 81% เนี่ย มันบอกได้เลยว่าโควิดระลอก2มันไม่กลับมาแล้วแหละนะครับ แต่ตรงนี้มันถึง 61.8% ไงทำไม 61.8% ถึง มีความสำคัญนะครับ ตรงนี้เนาะทำไม 61.8% ถึงมีความสำคัญนะครับ ในทฤษฎี Elliott Wave นะครับ บอกไว้ว่าไอ้เลข 61.8% เนี่ย เป็นตัวแบ่งนะครับ เป็นตัวแบ่งระหว่าง correction นะครับ flat และ zigzag นะครับ flat และ zigzag นะ flat และ zigzag นะ ถ้าเกิดเป็น correction zigzag นะครับ คือคลื่น B เนี่ย สมมุตินี้เป็นคลื่น A นะครับ เราอยู่ตรงช่วงคลื่น A นะ คลื่น B นะครับ ใน Elliott Wave อธิบายไว้ว่าถ้าหากมันคลื่น B เนี่ยสามารถ rebound ได้ตั้งแต่ 1% ของ A ถึง 61.8% ของ A ห้ามเกินนั้นนะครับ เพราะถ้าหากเป็นพวก zigzag ขึ้นมาจะต้องมี new low เท่านั้น นะครับ หากกราฟตอนนี้นะมันไม่สามารถยืนเหนือ 61.8% ได้ มันจะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า zigzag นะครับ zigzag และจะต้องมี new low ต่ำกว่า 970 นะครับ จะต้องมีแน่นอนนะครับ ถ้าหากไม่ผ่าน 61.8% นะครับ ฉะนั้นนี่แหละเป็นจุดสุมเสียงว่าเฮ้ย คือกราฟมันจะทำนายอนาคตได้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ มันสามารถเป็นลางบอกเหตุได้เลยนะครับ แต่ตอนเนี้ย มันอยู่พอดีเป๊ะไงทุกคน มันอยู่พอดีเป๊ะมาก เป๊ะจนแบบ มันจะมีระลอก2หรือเปล่าเนี่ย ผมยังแบบไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตรงนี้เลยนะ คือมัน 50-50 มากช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าหากมันผ่าน 61.8% ได้เมื่อไหร่ สบายครับ อาจจะไม่มีรอบ2 โอกาสความเป็นไปได้สูงมากนะ ที่มันจะไม่มีระลอก2นะครับ เพราะมันจะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า correction flat นะครับ correction flat เนี่ย ตามทฤษฎีนะว่าไว้ มันสามารถขึ้นไปได้สูงถึงนะ 261.8% นะครับ แต่มันก็ไกลเกินนะครับ เอาเป็น 100% นะครับ มันขึ้นได้ 100% 123.6 138.2 161.8% นะครับ ถ้าหากมันเกินกว่า 61.8% เมื่อไหร่นะครับ มันจะมีโอกาสขึ้นได้สูงมากนะครับ ตรงนี้นี่เป็นความรู้อย่างหนึ่งเนาะว่าไอ้เลข 61.8% เนี่ยมีนัยยะสำคัญอะไรนะมันมีนัยยะสำคัญที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎี Elliott Wave นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย SET Index ของเรานะครับ SET Index ของเราตอนนี้นะครับ มัน rebound มา touch นะครับ touch ที่ 61.8% พอดีเป๊ะ นะครับ คือโอ้โห นักลงทุนครับ ตอนช่วงนี้คือ 50-50 นะครับ 50-50 นะครับ แต่นะครับพอผมทำไปซูมเข้าไปดู time frame day นะครับ ใน time frame day เนี่ย นี่คือ Elliott Wave ที่ผมนับได้นะครับ ตอนนี้มีความเป็นไปได้ในรูปแบบนี้อยู่นะครับ ก็คือมันจะเป็น ABC นะครับ เป็น truncate zigzag นะครับ ABC เป็น truncate zigzag นะครับ ซึ่ง จบแล้วนะครับ zigzag นี้จบแล้วนะครับ และขึ้น 1 ครับ ย่อ 2 นะครับ ตอนนี้ขึ้นย่อ 2 ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ดูจากสัญญาณต่างๆนะครับ ขึ้น 2 น่าจะจบแล้วนะครับ แต่ที่ผมนับมาทั้งหมดเนี่ย ABC ขึ้น 1 ย่อ 2 ตามรูปนี้เลยนะ จะผิดได้นะครับผมจะนับผิดได้ก็ต่อเมื่อราคานะครับ มันปรับลงต่ำกว่า 1,306 นะครับ รู้สึกว่าเป็น 1,306 นะครับ ต่ำกว่าเส้นสีแดงนะครับ ต่ำกว่า 1,306 เมื่อไหร่ ที่ผมนับมาทั้งหมดมันจะผิดนะครับ มันจะไม่ใช่ A B C 1 2อ่ะมันอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าเป็นความ bias ส่วนตัวของผมนะครับ ผมมุมมองของผมนะ ผมมองว่าเซ็ตเนี่ยมันยังสามารถขึ้นต่อนะครับ มันสามารถ break 61.8%ไปได้นะครับโควิดระลอก2ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ส่วนตัวนะมองส่วนตัวนะ ใครมีความคิดเห็นไหนก็แชร์กันได้นะครับ ผมไม่ได้ทำนายว่า 100%นะ โอเคไหม เพราะว่าดูใน time frame เล็กเนี่ย มันบอกว่า ตามที่ผมนับเลย A B C ขึ้น 1 ย่อ 2 นะครับ ยิ่งเราซูมใน time frame เล็กลงไปมากเท่าไหร่เนี่ย จะบอกว่ามันจะมีความ bias มากขึ้นเท่านั้นนะครับ มันจะมีความคลาดเคลื่อนได้มากเท่านั้นนะครับ การดูใน time frame ใหญ่เป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดนะครับ ซึ่งเวลาเราดูใน time frame ใหญ่เหมือนเมื่อกี้ผมไปดูใน time frame week ว่ามันไม่แน่ใจนะครับ มันก็ถึงที่ 61.8%เป๊ะๆทุกคน มันก็นั่นแหละนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมยังให้น้ำหนักว่ามันจะต้อง break high นะครับ มันจะ break high เดิมได้นะครับ ที่มากกว่า 61.8%เนาะ มากกว่าเส้นสีเหลืองนี้นะครับ และมีความเป็นไปได้ที่โควิดรอบ2และรอบ2นะครับ อาจจะไม่เกิดนะครับ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวใครคิดเห็นไงก็ Comment กันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เสียสละเวลาเนาะเข้ามาดูการวิเคราะห์ของผมในครั้งนี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเล่นหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือสงสัยเกี่ยวกับ mindset นู่นนี่นั่นนะครับ สามารถทักมาถามผมได้นะครับ ผมฟิลติวหุ้น สวัสดีครับ